คุณผู้ชมครับขยับไปเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนกันหน่อย
ค่ะ
ค่าเข้าพวกเราคนไทยยี่สิบบาทถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยสองร้อยบาท
อืม
แต่ปรากฏว่าต่างชาติคนนี้เขาไม่พอใจ
ค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหธรรมชาติที่นี่ดีนะสวยงามแต่ต้องจ่ายแพงกว่าคนไทยถึงสิบเท่าเขาบอกเขาเสียความรู้สึกครับ
ผมเสียอารมณ์ที่ต้องจ่ายราคาต่างชาติสิบเท่าจากคนไทยนะ ผมไม่ได้เสียอารมณ์ที่เสียเงิน ผมเสียอารมณ์ที่ไม่ได้มียุติธรรม แต่ที่นี่ดีนะ อ่าแช่ได้น้ำพุร้อน ชอบที่นี่ มีธรรมชาติด้วย แต่ผมต้องจ่ายสองร้อยนะ คนไทยแค่ยี่สิบบาท เวลาแบบนี้ผมรู้สึกอยากออกจากไทย ญี่ปุ่นถ้าเลือกชาติผิดกฎหมายนะ ผม
อืมเนี่ยคุณผู้ชมครับนี่คือต้นเรื่อง
อืม ครับ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมาแล้วในโลกออนไลน์นี่ก็กำลังพูดถึงกันเยอะนะครับหนุ่มชาวญี่ปุ่นอัดคลิปตอนเที่ยวน้ำพุร้อนที่คลองท่อมจังหวัดกระบี่เขาถูกเก็บค่าเข้าสถานที่แพงกว่าคนไทยสิบเท่าโดยถูกเก็บค่าธรรมเนียมเข้าชมเนี่ยนะฮะในราคาสองร้อยบาทแต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยนะครับจะเสียแค่ยี่สิบบาท
อืม
หลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปครับก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นกันเยอะส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าเห็นด้วยกับการเก็บค่าธรรมเนียมดังกล่าวเพราะว่าหลายแห่งในหลายประเทศก็มีการเก็บค่าธรรมเนียมลักษณะแบบนี้คือต่างชาติจะแพงกว่าคนในชาติ
ค่ะ
อืม
ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยเขาเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะเขาบอกอย่างนี้ครับคนโพสต์หนุ่มญี่ปุ่นคนนี้เขาบอกผมไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะคิดว่าชัดเจนแล้วเพราะว่าผมพูดภาษาไทยผมจ่ายภาษีเหมือนกัน
โอ
เขาทำงานใน้เมืองไทย
ใช่เขาก็เลยอธิบายอย่างนี้
ครับ
แล้วพอพูดภาษาไทย ก็
ก็อย่างที่เราได้ยินไง
ก็พูดชัดเจน
เออก็ก็ถามว่า
ถ้าเป็นคนต่างชาติพูดภาษาไทยแบบนี้ก็ถือว่าโอเค
เออ
เออเก่งนะ
แต่หน้าตา
เออ
เออ
เขาเป็นต่างชาติ
แต่คุณไม่ใช่คนไทยไง
ครับ
ไม่ใช่คนไทย
เออ คุณพูดภาษาไทย
อ้าวอันนี้
แต่คุณไม่ใช่คนไทย
อันนี้เขาก็ชี้แจง
เออ
ว่าเขาก็เสียภาษีเหมือนกันทำงานอยู่ในประเทศไทยเนี่ยพูดภาษาไทยขนาดเนี้ยยังต้องจ่ายในฐานะนักท่องเที่ยวต่างชาติอีกเหรอ
ค่ะ
อืม
ขณะที่อีกหลายๆคอมเมนต์ครับก็บอกว่าทุกประเทศมีวิธีหาเงินต่างกันเราไปต่างประเทศค่าเข้าแต่ละที่ก็โหดนะถ้ารู้สึกว่าถูกเอาเปรียบก็อย่าไปมันไม่สบายใจ
เขาอะบอกว่าเขาไม่ได้มาเขาอยู่ที่นี่เข้าใจใช่ไหมเข้าใจเขาหน่อยอะไรอย่างนี้
เขาบอกเขาไม่ใช่นักท่อง
เออ
เออ
เที่ยวอ้าวทีนี้ครับล่าสุดทางนายสากรมีแก้วนะครับนายกอบตคลองท่อมก็ชี้แจงในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ครับบอกว่าอบตคลองท่อมเหนือเป็นผู้จัดเก็บรายได้ค่าธรรมเนียมเข้าน้ำตกร้อนคลองท่อมคนไทยเนี่ยเด็กสิบบาทผู้ใหญ่ยี่สิบต่างชาติถ้าเป็นเด็กหนึ่งร้อยเป็นผู้ใหญ่สองร้อยตามพรบที่ผ่านการเห็นชอบจากสภา
เออ
ครับ
เสนอในอำเภอคลองท่อมอนุญาตแล้วซึ่งได้ดำเนินการจัดเก็บมาหลายสิบปีกรณีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นก็เป็นสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นหากคิดว่าไม่คุ้มก็ไม่ต้องเดินทางมาท่องเที่ยวเช่นเดียวกับคนไทยที่ไปท่องเที่ยวต่างประเทศก็ต้องจ่ายค่าเข้าแหล่งท่องเที่ยวที่แพงกว่าคนในประเทศนั้นซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ยอมรับได้เชื่อว่านักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นคนนี้ต้องการสร้างคอนเทนต์ให้คนรู้จักมากกว่า นี่ฮะ
เออ
เอา
เลยอยากจะไปเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนที่กระบี่เลย
คิดเห็นยัง
น้ำพุ
เออ
ไงกันไม่ทราบ
ร้อนคลองท่อม
ครับ
เอาพูดแล้วเดี๋ยวไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไง
อ่า แต่ว่าโอเคแหละในต่างประเทศโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นของเขาอ่ะ
เออ ค่ะ
อืม
เก็บค่าธรรมเนียมเท่ากันทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าคนไทยเอ้ยคนคนในชาติแต่ว่าในบ้านเราเป็นแบบนี้ไงเออเท่านั้นเอง
ที่ญี่ปุ่นเท่ากันใช่ไหม ครับเป็นไปตามกฎหมายอืม
ครับ